สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Need for Speed นะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมเก่าที่ผมเคยเล่นไปเมื่อตอนประมาณสักเกือบจะสิบปีที่แล้วนะครับผมก็ประมาณปีสองห้าห้าเก้านะครับผม โอเคผมก็ อยากย้อนวันวานนะครับเพราะว่าพอดี เมื่อเมื่อกี้เมื่อเมื่อประมาณสักประมาณตอนก่อนที่จะอัดเนี่ยผมก็ได้ทำการ ย้อนไปดูพวกคลิปเก่าๆนะครับเมื่อประมาณเกือบจะสิบปีที่แล้วว่าเราได้ทำลงคลิปอะไรไปบ้างนะครับผม ก็มีคลิปนี้แหละที่ผม โอ้ผมรู้สึกว่าเอ้ยนี่เรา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 เล่นเกมแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ ก็เมื่อเก้าหรือสิบปีที่แล้วเนี่ยผมได้เล่น ตัวเกมนี้เนี่ยแต่ว่าผมเล่นในแบบของเอ่อเล่นเป็นตัวของรถ เอฟ ดี นะครับผมหรือตัว Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมคันสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ ด้วยกระแสตอนนี้ที่ว่ามีเอ่อทาง YouTube ได้นำ Initial D นะครับผมในซีซั่นแรกมาฉายให้ดูแล้วก็ รู้สึกว่าเออเว้ยเฮียเราเคยเล่นเกมแบบนี้ไว้นี่หว่าทำไมเราไม่มาลองเล่นดูบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่า ไปไปย้อนดูในคลิปเก่าๆแล้วรู้สึกว่าเออเว้ยเราเราเล่นเกมแบบนี้ไว้นี่หว่าเราทำไมเราไม่ลองไป หามาจากใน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 คลังเกมของผมนะผมว่าว่าจะเล่นดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ มาลองย้อนความทรงจำกันนะคุณผู้ชมเพราะว่า ผมผมลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมว่าเออว่าเฮ้ยเราเล่นเกมไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าบางเกมเราก็เล่นเป็นแบบโหมดเนื้อเรื่องนะผมเป็น part ๆแล้วก็ บางเกมก็เล่นแบบว่า เล่นแค่คลิปเดียวแล้วก็ตัดตัดจบไปอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคก็ตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะคุณผู้ชมว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมเล่นคันนี้ไปนะผมสำหรับ เอฟ ดี Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Sprint R นะครับผม ก็ตัวโฉมรถอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีพวกเอ่อ มีเกี่ยวกับขายรถเอ่อ select รถนะครับผมก็คือเลือกรถได้ว่าเราจะเลือกคันไหนนะครับผม ก็อย่างคันนี้เนี่ยผมก็มันก็จะมีพวกรายละเอียดเกี่ยวกับ เอ่อรายละเอียดพวกฝากระโปรงรถบ้างพวกเอ่อกระจกรถอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะมีการปลดล็อกพวกโหมดเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะฮะ ก็เลือกตามความเหมาะสมว่าเราจะตกแต่งอะไรยังไงนะครับผมเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไร ตกแต่งภายนอกอะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า พวกนี้มันก็จะมีพวกตกแต่งภายนอกตกแต่งภายใน เปลี่ยนสีรถดูพวกรถต่างๆว่าเราจะอะไรยังไงนะครับผมอันนี้คือเป็นรถที่ผมเคยแต่งไว้เมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วนะครับผม โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา คันนี้ไปลอง เอ่อดิฟรถให้คุณผู้ชมดูนะผมเพราะว่า เอ่อตัวรถคันนี้เนี่ยมันก็ จะบอกว่ายังไงเดีย มันมีการปรับสมดุลรถด้วยนะคุณผู้ชมว่าเอ่อ ให้รถเนี่ยเน้นไปทางด้านการเกาะถนนหรือเน้นที่การดิฟเป็นหลักอะไรอย่างนี้นะครับผม นะฮะ โอเค Street Race Braking Drift โอเค Launch Control โอเค ก็ส่วนใหญ่ผมจะแต่งคันนี้ไว้นานแล้วนะคุณผู้ชม ดูสังเกตว่าผมจะ แต่งเหมือนกับรถใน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 เนื้อเรื่องเป็นหลักเลยนะที่เป็นรถรถส่งเต้าหู้นะครับผม ซึ่ง ก็บางอันมันก็ยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับผม พวกบางอันก็เป็นเหมือนกับเอ่อโหมดปลดล็อกเนื้อเรื่อง มาจากการปลดล็อกเนื้อเรื่องบ้าง มาจากการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ปลดล็อก ตัวตัวตัวฝาท่ออะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งผมว่ามันก็ มันก็เพลินๆดีนะสำหรับคนที่ชอบสายแต่งรถอะไรอย่างงี้นะครับ ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าวะจะได้ นะ เปลี่ยนท่อแม่งเลย เปลี่ยนท่อโชว์คุณผู้ชมมันซะงั้นนะครับผม บางอันก็ยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ บางอันก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับผม โอเค โอเค มีการ <laughs> มีการใส่สปอยลงสปอยเลอร์ด้วยนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมว่าผมผมทำอะไรไปบ้างในคลิปในคลิปในคลิปเมื่อเก้าปีก่อนนะครับผม โอเคไป เราไป อันนี้เกี่ยวกับการตกแต่งตัวรถนะครับผม โอ้โหแม่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รายละเอียดพวกรถแม่งเยอะมากอะคุณผู้ชม อ๋อ อันนี้ต้องปลดล็อกเลเวล ประเด็นคือเวลผมยังไม่ถึงอะดิ Tier S Tier P เราก็ต้องเอาของที่ดีที่สุดนะครับผม เพราะผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะว่า อะไรมันคืออะไรยังไงบ้างนะครับผม เพราะว่า พวก system ของมันแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ เยอะไปตามลำดับของมันนะฮะ ผมก็จะพยายามใส่ที่ดีที่สุด เพื่อให้ เอ่อ มันดู มันดูดีที่สุดอะเท่าที่เราจะทำได้นะครับผม เอ่อ คลิป เอ่อ เอ่อ ของจอห์นเฮด ในตัด ส่วนใหญ่รถพวกนี้รถประเภทนี้พวกนี้ในตัดแทบจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่คุณผู้ชม จัดไปดิ โอ้เงินเยอะไม่ต้องห่วงฮะ Electronic System โอเค ใส่พวกท่อไอเสียรายละเอียดพวกเกี่ยวกับคลัตช์เบรกนะครับผม คือขึ้นชื่อว่าเกม Need for Speed อ่ะมันจะใส่ใจเรื่องรายละเอียดพวกตัวรถอยู่แล้วนะฮะ ไปเราไปไอ้นั่นเลยดีกว่า ไปอัดรถให้คุณผู้ชมดูสัก สักตาสองตานะผมเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเกมมันเล่นยังไงบ้างนะเพราะว่า เกมนี้มันมันเกือบจะสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมมันเป็น Need for Speed มันคือมันชื่อมันใช้ชื่อว่า Need for Speed เลยนะไม่มีไม่มีพวก Need for Speed หนึ่ง สอง สามอะไรพวกนี้นะผมเพราะว่ามันมันมันต่อท้ายอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลองขับเลยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองที่ Drift Trial ก่อนนะคุณผู้ชม เราเอาแบบนี้เลยก่อน นะเพราะว่า ผมก็เพิ่งหัดเล่นไปได้นิดนึงอะแล้วมันนึกได้ว่าเออไว้ทำไมเราไม่ลอง อัดคลิปเก่าๆมาลองให้คุณผู้ชมดูหรือหายคิดถึงนะครับผม เพราะว่าเอ่อพวกเกมพวกนี้เนี่ยมัน ถือว่าเกมมันจะเก่านะคุณผู้ชมแต่ว่าบางคนยังถือว่ายังเล่นอยู่นะฮะสำหรับสายแข่งรถอะไรพวกนี้นะครับผม ลองดูซิว่าจะได้ป่ะฮะผมอาจจะเล่นไม่ดีนะต้องขอบใจคุณผู้ชมด้วยนะครับผม คุณผู้ชมสังเกตว่าเกมมันจะต้องใช้ในการต่อเน็ตตลอดเวลานะฮะ แล้วก็เวลาแข่งนี่มันก็จะเป็นเหมือนกับ real time นะครับผมเพราะว่ามันจะมีรถพวก เอ็น พี ซี หรือรถของเอ่อ ของของของ เอ็น พี ซี หรือรถผู้เล่นด้วยกันมาเล่นด้วยนะครับผม โอ้ยไม่ได้เว้ย เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้เล่นนานคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีรถเหมือนแบบผู้เล่นผู้เล่นคนอื่นเข้ามาเล่นเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในโหมดอื่นนะฮะ โอ้โหแม่ง ไม่ดีเลยวะแม่งกลับมาเล่นใหม่แล้วแม่งฝีมือตกมากครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาเกือบจะสิบปีได้แล้วนะครับผมโอ้โหคว่ำเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เกมแม่งถึงขั้นแม่งลดความได้นี่แปลว่าไม่ไม่ธรรมดา ไอ้เหี้ยให้ขอขอ restart event ใหม่ <laughs> ไม่ได้เล่นนานคุณผู้ชม บางทีมันเกมมันแบบว่ามันมันต้องใช้การต่อเน็ตตลอดเวลานะฮะ เกมมันไม่สามารถออฟไลน์ได้นะครับผม คือถ้าเวลาเราต่อเน็ตตลอดเวลาอะไรอย่างงี้เนี่ย มันก็แบบแบบว่ามันก็จะมีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาแบบอยู่ในสนามเดียวกับเราด้วย แต่ว่ามันไม่ได้เล่นโหมดเดียวกับเราอะไรอย่างงี้นะครับผม เดี๋ยวซิเอาใหม่ดิว่าจะไหวป่ะ ไม่ได้เว้ย โอ้ยแม่งโอ้ยแม่งบังคับยากมากอ่ะ ผมยังเคยคิดว่าเมื่อก่อนเด็กเมื่อก่อนตอนที่ทำที่ทำลงคลิปไปเนี่ยแม่งผมเล่นได้ยังไงวะ เออ แม่งเดินมา โอ้ยมา มาชนเราแม่งเสียจังหวะเลย เอาใหม่ฮะ แม่ง รถแม่งเยอะมากอ่ะ เขาเขาเขาทางนี้แม่งทำไมรถมันเยอะจังวะ อืม ได้คะแนนมาหมื่นแปดแล้วคุณผู้ชม ไอ้หมื่นสองแล้ว มันต้องการให้เราได้คะแนนประมาณแปดหมื่นนะฮะ ซึ่งว่าผมเพิ่งเคย ผมเพิ่งกลับมาเล่นในรอบเกือบจะสิบปีนะแม่งก็ทำให้ จำไม่ได้แล้วว่าบังคับอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ แม่งยากว่ะ อืม ยากใช้ได้ อืม เกือบได้แล้ว เมื่อกี้คะแนน เมื่อกี้การดิฟถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่ว่ายังถือว่าดิฟไม่เข้าเข้าขั้นเท่าไหร่ เสียงรถเสียงอะไรนี่ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าอัดมาจากรถจริงนะครับผม โอเค อันนี้เป็นการเลี้ยวแบบ เอ่อ วงรีนะครับผม อ๋อ โอเค เริ่ม เริ่มเข้าเขาแล้ว อ๋อ ไอ้เหี้ยหลง ทางแม่งหลงจำไม่ได้ เออ ชนแม่งหมดเลยชิบหายหมด อื โอเคข้างหน้าเป็นทางดิฟฮะ ดูได้ไหม อ๋อเกือบได้แล้ว เกือบได้แล้วคุณผู้ชม การเล่นครั้งแรกในรอบสิบปีก็จะประมาณนี้นะฮะ อ๋อ โอ้ยไม่ได้ โอ้ย ยากยากยาก โอ้ได้สามหมื่นเก้าเอง ยากครับคุณผู้ชมจะได้แปดหมื่นเนี่ยยาก โอ้เอามา เออ เอ้ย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  โอ้โหแม่งยากว่ะ โอ้โหแม่งยากคุณผู้ชม ล้มเหลวฮะได้คะแนนมาสี่หมื่นแปด ก็เรียกว่าคะแนนเก่าเราทำได้ดีกว่านี้นะผมแล้วก็สังเกตรถว่ารถนี่ก็ ชนแล้วก็สภาพมันก็จะเป็นรอยที่แบบว่ารอยขีดข่วนอะไรที่เราไปโดนกระแทกมานะครับผม โอเคก็นอกจากว่าตัวรถมันมีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเขาเรียกว่ามีการขับชนอะไรกันแล้วเนี่ยก็จะมีสังเกตว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีคู่แข่งคนอื่นนะครับผมซึ่งเป็นผู้เล่นด้วยกันเนี่ยเขาก็กำลังขับหรือกำลังวิ่งอยู่ใน Open World นะครับผม ก็คือแผนที่มันก็ใหญ่พอสมควรในสนามแข่งรถนะครับผม แล้วก็จะมีพวกผู้เล่นคนอื่น ที่เล่นในโหมดอื่นด้วยนะครับผมแต่ก็มันก็จะเล่นแบบว่าโหมดจับเวลามั่งโหมดแข่งกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็สังเกตมันจะมีปั๊มด้วยคุณผู้ชม ก็จะเป็นปั๊มที่แบบว่าให้เราเนี่ยเดินทางไปเพื่อซ่อมแซมตัวรถนะครับผม นะครับ ไปไปซ่อมตัวรถแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองแข่งอีกสักสนามหนึ่งแล้วค่อยปิดคลิปกันนะฮะเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานไงจำไม่ได้ เกมนี้มันจะเป็นเหมือนกึ่งแบบ จี ที เอ คุณผู้ชมแบบว่า วิ่งวิ่งในโลกกว้างเราจะวิ่งไปไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวเกมมันจะให้เราแข่งรถซะส่วนใหญ่เพราะเกมมันชื่อว่า Need for Speed ไง เราก็มีเราก็มีการกลับไปที่กาลาดได้ด้วยนะ กลับไปที่ safe house ของเราเพื่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปปรับแต่งรถไปจูนรถมาใหม่ให้ได้ให้ให้ให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใส่ในตัดซะหน่อย ปื๊ดนี่เบรก ซ่อมรถก่อน รถเต้าหู้กูพังชิบหายหมดแล้ว เดี๋ยวสังเกตรถฮะ เห็นไหมรถจะกลับมาใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมน้ำมันเต็มถังฮะ เห็นไหมรถเอี่ยมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักสนามหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยปิดคลิปกัน เราจะเอาด่านที่มันง่ายๆหน่อยอะ Deep Trial สามพันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวลองนี้ดูนะผมว่าจะไหวไหมเพราะว่าไม่ได้เล่นนานไงแล้วก็กลับมาเล่นเนี่ยแม่งมันก็เล่นยากพอสมควรนะฮะสำหรับเกมเกมนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดเสียงหน่อยดีกว่าเพราะว่า ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันปิดเสียงเพลงได้หรือเปล่าเพราะผมไม่รู้ว่าเกมมัน เกมมันมีระบบเพลงด้วยนะฮะ เอ่อ นี่ใช่กดที่ setting ก่อน ปิดเพลงก่อนไม่รู้แม่ง เมื่อกี้ลืมลืมลืมปิดเพลงด้วยเดี๋ยวงานเข้านะครับผม โอเค ไป มันมีการแข่งกับคนด้วยนะแต่ว่าเราต้องรอนะครับผมรอให้เพื่อนเข้ามาแบบว่ามามาเล่นกันประมาณสิบ สิบเอ็ดคนนะนะครับผมแต่อันนี้ผมมาเล่นแบบ time trial แข่งกับตัวเองก่อน โอ้โหมีมีเพื่อนแข่งกับเราด้วยว่ะ สังเกตว่าจะมีพวกตัวละครอะไรพวกนี้มาแข่งกับเราด้วยนะฮะ เออ อยู่ดีรถแม่งก็มาตัดหน้าชิบหาย โอ้โหเรื่องเรื่องเครื่องนี้ไม่ต้องบอกเลย เร็วมากฮะแต่ว่ารถแม่งดูเหมือนจะใส่สายสะบัดยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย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  มึงจะเข้ามาเบียดกันทำไมเล่า อืมโอเคดิฟสวยดิฟสวย รถมันเหมือนมันมันมันลายมันกินขวาหน่อยๆนะครับผม รถแม่งเลี้ยวออก เออ แม่งพอกูจะดิฟแม่งต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยโอ้ย โอเค โอ้ยแม่ง แม่งดิฟเกินไม่ได้ โอ้ยแม่งยากยากยากรถแม่งสะบัดรถแม่งส่ายมากอะคุณผู้ชม อืมไอ้รัสเซลมึงสู้กูเหรอ เบียดกันนะเบียดกัน โอ้รถแม่งเลี้ยวรถมันเลี้ยวไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่คุณผู้ชม โอ้จบแล้ว ยากว่ะ เล่นกี่ครั้งก็ยังรู้สึกยากนะคุณผู้ชมสำหรับเกมไอ้ Need for Speed นะครับผม ก็ โอเคเดี๋ยวไปหาที่สวยๆจบคลิปก่อนแล้วกันนะฮะ ทีนี้เราเลี้ยวกิฟดีแท้แต่ตอนแข่งไม่เป็นงี้มาก โอ้ล้อแม่งปัดขวาว่ะ โอ้โอ้ โอเคจอดตรงนี้แล้วกัน จอดตรงนี้สวยๆ โอเค โอเคก็คงประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับ Need for Speed นะครับผมก็มันเป็นการกลับมาย้อนความทรงจำเมื่อตอนประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะผมที่เคยเล่นและถ่ายลงคลิปไว้นะครับผม ก็ อาจจะ <laughs> ฝีมืออาจจะไม่ดีนะผมอาจจะเล่นแบบขัดหูขัดตาขออภัยคุณผู้ชมด้วยกันนะครับเพราะว่า เพิ่งจะ เริ่มลงเกมเสร็จแล้วก็มาอัดให้คุณผู้ชมดูเลยนะผมไม่ได้มีการซ้อมมาก่อนอะไรมาก่อนนะฮะทำให้รู้สึกแบบว่าเล่นแล้วขัดหูขัดตาหน่อยก็ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมเกมนี้ก็ได้มาเกือบจะสิบปีแล้วนะสำหรับเกม Need for Speed ภาคนี้นะครับผม ก็ ด้วยความที่ว่าเราเมื่อก่อนผมเป็นติ่งที่ชอบ Initial D มากนะผมเลยแต่งรถเต้าหู้คันนี้ให้เหมือนกับ เอ อี แปดหก ในในเรื่อง ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ก็ ด้วยความที่ชอบนะแต่ว่า skill ขับรถก็ยังถือว่ากระจอกอยู่นะสำหรับผมนะฮะ โอเคก็คงประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะผมก็ ตอนนี้ก็จะ สามพัน ไลค์แล้วนะไอ้ สามพัน subscribe แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามา subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ด้วย ที่ว่าเหตุการณ์บ้านเราตอนนี้ถือว่ายังไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่นะผมก็ ขอให้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะผมทุกๆท่านนะผมในการ ปฏิบัติหน้าที่นะผมแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบผู้ผู้ประสบภัย ทางตะวันออกของประเทศด้วยทุกๆท่านนะครับผมก็ขอให้เหตุการณ์ร้ายๆนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม ก็ขอให้ พบแต่ความสงบสุขโดยเร็วนะครับผมก็หวังว่า สงครามครั้งนี้มันจะจบลงได้ด้วยดีนะครับผมก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเอาใจช่วยจาก channel เล็กๆอย่างผมด้วยกันแล้วกันนะฮะ โอเคก็คงจะประมาณนี้กันสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมก็ฝากติดตามแล้วก็ subscriber จะครบ สามพัน แล้วก็ขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากฮะก็ มาโชว์เล่นกากให้ดูนิดหน่อยนะครับผม ก็พยายามที่จะ เอามาย้อนวันวานเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเล่นยังไงก็อยากจะลองดูว่า ถ้าเรากลับมาเล่นมันจะไหวไหมก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ